สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับทั่วประเทศนะครับผม ตอนนี้ครับอยู่กับช่องนะครับบ่าวตั้ม YouTube Channel นะครับผมมื้อนี้ก็บ่าวตั้มขับพามาเบิ่งควายงามราคาดีๆให้เขาครับผมนะครับ มื้อนี้เขาอยู่คอกควายของพ่อสิทธิ์นะครับบ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลนากวางอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้พอเพิ่นว่าครับมีควายงามนะครับมาเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชม เดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับ ว่าพอเพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใด ครับผมก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมให้พี่น้องกดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับเด้อนะครับผมแต่หาควายงามราคาดี มาฝากพี่ฝากน้องครับผมไปรับชมกันเลยครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าพ่อทิศขออนุญาตครับผมขอแนะนำตัวอีกจักรอบนะครับมื้อนี้ครับผม
ครับผมพอสิทธิ์ครับ
ครับผม
สิทธิ์ตำบลบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลนากวางครับ
อ่าเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดสามครับ
ครับผม
หนึ่งสี่เจ็ด
ครับผม
ห้าสองสามสี่
ห้าสองสามสี่มื้อนี้มีเป็นโคมแม่ลูกนะพ่อเนาะ
ครับ
โคมแม่ลูกอ่าแม่แม่พันธุ์นี่ซื้อยังครับพ่อได้ตั้งซื้อบ่
ซื้อน้ำหวานครับ
ซื้อน้ำหวานนะครับเนาะ
ครับ
น้ำหวานน้ำหวานนี่ท้องที่แล้วครับพ่อ
ต้อง ที่สองเหรอครับ
สองสามว่างบ่
ครับสามบ้างครับ
สามว่างนะครับเนาะ
ครับ
ส่วนสูงนี่เพิ่นลายไหนครับพ่อนี่
สี่สิบร้อยสี่สิบสามบวกครับ
เอาประกันร้อยสี่สิบสามเนาะ
ครับ
บวกอยู่ นะครับโอ้ยนะครับสูงเจือนเทินอยู่ครับพี่น้องนะครับผม ตอนนี้สถานะท้องว่างนะครับเด้อนะครับแม่น้ำหวานนะครับผม อัตลักษณ์เด่นๆกับนี้ครับนี่ครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำนะครับผม สายเลยเนาะพ่อนี่ เสื้อสายมีเนี่ยจะพอจะหูป่ะ
ที่สายเขาบ่รู้ครับมันสิมาจากฟาร์มเขาเจ้า
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าอัตลักษณ์เด่นๆก็โอ้ครับสวยๆเลยนะครับผม งามเลยนะครับเขาเขายังบอกเขาขั้นซ้อนมันก็เจ้าเอิญนะฮะ
เขาขั้นซ้อนครับ
อืมเขาสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับนี่ นะครับ สถานะของแม่น้ำวันตอนนี้คือท้องว่างนะครับผม มึงแข้งมึงขาครับโอ้นะครับ นะครับตรงเท้าขาวนะครับผมนะครับการข้างในล่ะ หลังนะครับหางนี่เงานะครับเลื่อยคอ
ไพ่เบือบานไพ่เปิดดี
ถ้าเปิดดี นะครับ
เนอะ
ของแม่น้ำหวาน นะครับกล้วย ทองที่สามทองว่างเป็นโคมแม่ลูกนะครับเบิ้งความงามของแม่กันก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งลูกนะครับผม โอ้ยนะครับ งามหลายนะครับ ร้อยสี่สิบสามบวกนะครับ นะครับ ตื่นมาได้สักหน่อยนะครับผมเพิ่งมานะครับพี่น้อง นะครับนมสีเต้าครบบ่ครับพ่อนี่
ครับนมสีเต่า
นมสีเต้าครบนะครับผมแข้งขาดี ตำหนิยังมีครับตำหนิสำคัญไม่มีเนาะ
บัวครับ ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนินะครับผมพี่น้องนะครับ แม่น้ำหวานโอ้นี่ครับหางมันยาวดีนะครับผมนะครับหางมันสวย นะครับถ่ายกับเปิดดีนะครับ สถานะท้องว่างลูก ลูกคนไม่ได้แล้วพ่อ อ๋อนะครับลูกนี่เป็นลูกของพ่อเลยครับพ่อนี่
ลูกเก้าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญนะครับเนาะ
ครับเพชรเมีย
เหตุเมียนะครับผมครับลูกสาวนะครับเด้อนี่นะครับพี่น้อง นะครับลูกสาวเป็นลูกของเก้าเจริญนะครับ นะครับตั้งเดือนแล้วครับพ่อลูกสาว
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับ นะครับสี่เดือนนะครับพี่น้องลูกเก้าเจริญนะครับนี่ ถ่ายง่ายๆเลยนะครับมุ่นหมึกเน่าตัดเลยนะครับ สี่เดือน ลองกระติตื่นมาจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ ลูกของแม่น้ำหวานนะครับ ลูกเก้าเจริญนะครับอายุสี่เดือนนะครับผม เอาวันนี้พ่อครับแม่น้ำหวานนะครับเนาะลูกเก้าเจริญนะครับ
ครับ ครับ
สี่เดือนสถานะท้องว่างนะครับ
ครับ
โค้มนี้พ่อสิเปิดเวลาไปนะครับตัวนี้
เปิด เปิดไป ซาแปดครับสองแสนแปด
สองแสนแปด
ครับ
อันนี้ต่อรองในพ่อพ่อเนี่ยพ่อ
ครับต่อรองได้เบิ้ลมือครับ
เบิดมือนะครับเนาะนะครับ ผู้ใดมักครับพี่น้องนะครับผม แม่น้ำหวานนะครับผมโค้งสร้างง่ายๆ นะครับตาเต็มแก้มจำมี่นะครับข้ออ่องนะครับเออกระเพราง่ายๆเลยนะครับ แข้งขาดีนะครับท้องว่างอยู่นะครับลูกเก้าเจริญ นะครับ ลูกเก้าเจริญมีมีใบป่ะครับพ่อ
นี่ครับ
ใบหลอดใบเกิดลูกนี่
ครับไม่นี่ไม่เกิดจ้ะ
โอ้แน่นอนนะครับผมเอานะครับพี่น้องสนอกสนใจนะครับเด้อนะครับ โทรหาพ่อสิทธิ์ได้เลยนะครับผมบ้านโนนสมบูรณ์พ่อสิทธิ์ขอเบอร์ทิ้งท้ายนะครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับผม
หนึ่งสี่เจ็ด
ครับผม
ห้าสองสามสี่
ห้าสองสามสี่ครับพี่น้องนะครับผมพ่อสิทธิ์บ้านโนนสมบูรณ์นะครับผม เปิดแม่น้ำหวานนะครับพ่อแม่ลูกนะครับลูกเก้าเจริญ นะครับมีใบมีหลอดนะครับลูกนะครับ สถานะตอนนี้คือท้องว่างนะครับสนอกสนใจก็โทรสอบถามกิ้งกลางนะครับสอบถามรายละเอียดได้เลย นะครับกับพ่อสิทธิ์นะครับผม เปิดไว้นะครับโคมแม่ลูกเอา มันนี่ก็ว่าต่ำก็ขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับเบิ่งคลิปจนจบนะครับ ผู้ใดมาคลิปก็กดติดตามไว้ครับพี่น้องนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อราคาดีๆครับผมนี่ผมกับพ่อสิทธิ์ลาแล้วครับผมสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ